เฮ้ย
มานี่ ไม่ใช่ตรงนั้นเลยเดี๋ยว
ยาย ป้านี่คืออะไร
อะไรนะไป ไปตรงนู้นมีไปตรงนู้น
มันไม่สกปรกนะ
เออไป
แน่นะ
ทิ้งขยะหรือเปล่าทิ้งเหอะไป
มันสะอาดอยู่นะ เดี๋ยวว่าไปล้างอีกรอบหนึ่งในห้องใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมป้า
อืม
เอาเขาไปไหนอ่ะ
เออเขาก็ไปพักกินข้าวละมั้งเดี๋ยวเขาก็มา
ที่ไหนอ่ะ
พักกินข้าว
พักกินข้าวที่ไหน
ในห้องเขาไง แม่เรียกกินข้าว นั่งตรงไหนนั่งตรงที่เดิมที่เก่าเราไหมไป ที่เก่าเราอยู่
ที่เดิมอ่ะ
ไปไปเลยเดินเดินนำเลย
ที่เดิมอยู่ไหน ที่เดิมที่เดิม อยู่ไหน ปั๊บ ที่เดิมอยู่ไหน ที่เดิมนั่ง มากับโบ ลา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  ต้นไม้ที่ตามกับพระ ทุ่งดวงจันทร์ เนอฟอร์เรสโซ นี่กระสือไปดิ กระสือตา เข้าห้องกันเถอะ
เข้าทำไม
ว่ามันแสบตา
ทำไมต้องแสบตา
แสบ ปิ้วปิ้ว ใบไม้ คือฝุ่นมันเข้าตากับตันแล้วมันก็แสบ
ใช่เหรอ
ใช่
ทำหน้าตาดิทำหน้าสงสารดิ
เด็กชายกัปตันครับ แนะนำชื่อตัวเองชื่อ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
ชยนัย อยู่ห้องครูโบครับ
ชื่อจริงอะไรครับผม
ชื่อกัปตันครับ ชื่อจริงชื่อกัปตันครับ
ชื่อโรงเรียนนะครับ
ห้องครูออมครับ ห้องเนอร์เซอรี่ครับ แต่ผมย้ายห้องแล้วครับ ผมไปอยู่ห้องครูโบแล้วครับ แล้วก็อะไรกระปะ
เด็กชื่อเด็กชายอะไร
พูดแล้วเนี่ยเด็กชาย
ชยานันท์ยังไม่ได้พูดเลย
ทานยานานครับไปก่อนนะครับ ป้ากระดันวิ่งเร็วไหม
วิ่งเร็วครับผม